จากตอนแรกที่เราได้รู้จักจุดเริ่มต้นของบังทันโซยอนดันกันไปแล้ว ใน part ที่ 2 นี้เราจะมาติดตามเส้นทางต่อไปของพวกเขา และจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเขากลายมาเป็นวงที่ดังที่สุดในวงการ K-POP มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ติดตามกันเลยในตอนนี้ครับ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้ รบกวนกดปุ่ม subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ หลังจากประสบความสำเร็จอย่างดีกับซีรีส์ไตรภาคโรงเรียน ในปี 2015 บังทันโซยอนดันก็ได้เริ่มซีรีส์ใหม่ที่ฉีกภาพลักษณ์จากเดิมไปมาก นั่นก็คือฮวายังยองฮวาหรือที่มีชื่อภาษาอังกฤษคือ The Most Beautiful Moment in Life ซึ่งเป็นซีรีส์ตัวแทนของความวัยเยาว์และการเติบโตขึ้นไปอีกขั้นของพวกเขา ปล่อยอัลบั้ม part แรกออกมาพร้อมกับเพลง title I Need You
I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해
ด้วยการโปรโมทที่น่าสนใจแนวเพลงที่เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นบังทันทำให้เพลงนี้ได้รับกระแสที่ดีที่สุดในผลงานทั้งหมดที่เคยปล่อยมา และในที่สุดกับการพยายามมาถึง 2 ปีเต็ม บังทันโซยอดันก็สามารถคว้าถ้วยรางวัลรายการเพลงถ้วยแรกมาเป็นผลสำเร็จ และกระแสของพวกเขาก็ไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ เมื่อซิงเกิลที่ 2 อย่าง Dope ยังกลายเป็นเพลงแรกที่มียอดวิว MV ทะลุ 100 ล้านครั้งอีกด้วย จากความสำเร็จและกระแสที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด BTS ก็ได้จัดทัวร์คอนเสิร์ตประจำซีรีส์นี้ พร้อมกับแสดงเพลงแรกที่จะกลายมาเป็นเพลง title ในอัลบั้ม part ที่ 2 นั่นก็คือ Run
난 멈출 수가 없어. Run, run, run. 난 어쩔 수가 없어.
อัลบั้มนี้กลายเป็นอัลบั้มแรกของวง ที่สามารถเข้าไปติดชาร์ตยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Billboard 200 ในอันดับที่ 171 อีกด้วย ขึ้นปี 2016 พวกเขาได้ปล่อยผลงานส่วนสุดท้ายของไตรภาคเยาว์วัยออกมา นั่นก็คืออัลบั้ม Youth Forever ที่มีการโปรโมททั้งสิ้นถึง 3 เพลงด้วยกันได้แก่
불타오르네. 그 손을 내밀어줘. Save me, save me. I need your love before I fall. Forever we are young. 나리는 꽃잎이 사이로
ซึ่งทั้ง 3 เพลงนี้ก็สามารถขึ้นไปถึง 3 อันดับแรกของ Billboard World Digital Song Sales ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับวงการ K-POP นอกจากนี้ Fire ยังกลายเป็นเพลงแรกที่ขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งทุกชาร์ตเพลงในเกาหลีแบบ Real Time หรือ Real Time All Q อีกด้วย จากความสำเร็จทั้งในและนอกประเทศที่เพิ่มขึ้นตลอดระยะเวลา 2 ปีของการทำกิจกรรมในซีรีส์นี้ รวมทั้งยอดขายอัลบั้มที่มากกว่า 900,000 ชุดทั่วโลก ก็ทำให้ BTS เดินทางไปถึงจุดสูงสุดของวงการ K-POP ด้วยการคว้ารางวัลใหญ่ หรือแดซัง เป็นครั้งแรกมาได้ในสาขา Album of the Year จากเวที Melon Music Awards ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นศิลปินต้นๆของวงการ K-POP อย่างเป็นทางการไปในทันที และก็เช่นเดียวกับไตรภาคแรก BTS ปิดปี 2016 ไปด้วยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 Wings ซึ่งทำหน้าที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดและเชื่อมไปสู่คอนเซปต์ในอนาคต ที่มาพร้อมกับเพลง title ที่ชื่อว่า 피땀 눈물 หรือ Blood, Sweat and Tears
내 피땀 눈물 내 마지막 춤을 다 가져가.
อัลบั้มนี้เปิดตัวในอันดับที่ 26 ของ Billboard 200 กลายเป็นสถิติใหม่ของศิลปิน K-POP ในขณะนั้น แถมนี้ยังกลายเป็นอัลบั้มแรกของวงที่ทำยอดขายเกิน 1 ล้านชุด ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยมีอัลบั้มฝั่งเกาหลีที่มียอดขายต่ำกว่านั้นอีกเลย ขึ้นปี 2017 จากความสำเร็จของ Wings ทำให้ได้มีการออกอัลบั้ม Repackage ขึ้นมาอีกครั้ง นั่นคืออัลบั้ม You Never Walk Alone ที่มาพร้อมกับเพลงที่หลายคนพูดว่านี่คือเพลงที่ดีที่สุดของบังทัน นั่นคือเพลง Spring Day
떨어져요 또 조금씩 멀어져요.
แม้ว่าเพลงนี้ผู้แต่งเพลงอย่าง RM จะออกมาบอกว่าทั้งเนื้อหาของเพลงและ MV ขึ้นอยู่กับการตีความของผู้ฟัง แต่หลายคนก็คิดว่าเพลงนี้มันได้ช่วยปลอบโยน และช่วยให้พวกเขาได้ระลึกถึงเหตุการณ์สุดเศร้าที่เกิดขึ้นกับประเทศเกาหลีเมื่อไม่กี่ปีก่อนได้เป็นอย่างดี ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ทั้งวงและสมาชิกของ BTS ก็ได้ร่วมกันบริจาคเงิน 100 ล้านวอน ให้กับองค์กรที่คอยช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยเรือเซวอลอย่างเงียบๆอีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็ทำให้ Spring Day กลายเป็นเพลงที่กินใจคนเกาหลีเป็นอย่างมาก ติดอยู่ในชาร์ตเพลงอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันแม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายปี และเพลงนี้ก็สามารถคว้ารางวัลเพลงแดซังแห่งปีจากเวที Melon Music Awards ในปีนั้นมาได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ BTS ถูกยอมรับจากทั่วทั้งวงการมากกว่าเดิม แต่รางวัลที่ใหญ่ที่สุด และทำให้พวกเขาขึ้นไปสู่อีกระดับ ก็คงจะเป็นงานรางวัลเพลงระดับโลกอย่าง Billboard Music Awards ที่พวกเขาสามารถคว้ารางวัล Top Social Artist มาได้ โดยชนะแชมป์เก่าอย่างจัสตินบีเบอร์ที่ครองรางวัลนี้ติดต่อกันมาถึง 6 ปีเต็ม ซึ่งรางวัลนี้ก็มาจากแฟนๆ หรืออาร์มี่ที่โหวตกันทั่วโลกนั่นเอง จากความพยายามอย่างหนักมาหลายปี อาร์มี่ได้กลายมาเป็นกุญแจสุดท้าย เปิดประตูให้พวกเขาได้ก้าวเข้ามาสู่ระดับสากลในที่สุด มาถึงจุดนี้ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า BTS ต่างกับวง K-POP อื่นๆ อย่างไร ทำไมพวกเขาถึงมาได้ไกลถึงขนาดนี้ ผมเลยอยากที่จะลงลึกตรงส่วนนี้เสียหน่อยครับ ข้อแรก การวางแผนที่ดี ตั้งแต่เดบิวต์ BTS ไม่ใช่วงที่ออกผลงานมาแบบไม่มีทิศทาง ไม่มีการเปลี่ยนคอนเซปต์บ่อยครั้งจนสร้างความสับสนให้กับแฟนๆ พวกเขามีการวางแผนที่ดีตั้งแต่ต้น มีคอนเซปต์ที่ชัดเจน มีการพัฒนาที่มั่นคง และสามารถโตไปพร้อมกับแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี และนี่ยังเป็นสิ่งที่วงทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมันก็ได้สร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก ข้อที่ 2 มีการสื่อสารใกล้ชิดกับแฟนๆ จากบทสัมภาษณ์ของบังชีฮยอก สิ่งหนึ่งที่เขาเปิดกว้างกับสมาชิกวงตั้งแต่แรก คือการที่เขาอนุญาตให้สมาชิกวงสามารถติดต่อสื่อสารกับอาร์มี่ทุกคนได้อย่างอิสระ แม้ว่ามันจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างเมื่อไม่มีคนมาคอยมอนิเตอร์ แต่เพราะสมาชิกทั้ง 7 คนสามารถวางตัวได้ดีอยู่ตลอด ไม่เคยมีเรื่องเสียหาย มันเลยยิ่งกลายเป็นผลบวก เพราะแฟนๆ ก็รู้สึกผูกพันกับเขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็มีข้อแม้เดียวที่บางชีฮยอกได้ขอสมาชิกทุกคนไว้ นั่นคือการที่พวกเขาทุกคนต้องใช้ Account Social Media ร่วมกัน เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าเวลาพวกเขาจะทำอะไร มันไม่ใช่การกระทำที่กระทบต่อสมาชิกคนใดคนหนึ่ง แต่มันส่งผลต่อวงทั้งวงนั่นเอง ซึ่งพวกเขาก็ยังปฏิบัติตัวได้ดีเสมอมา 3. การเล่าเรื่องราว ซึ่งนี่นะว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของ BTS ที่สามารถอธิบายแบบยิบย่อยได้เป็นอีก 2 แขนง ส่วนแรกคือ MV ที่มีคุณภาพและการนำเสนอที่ดีมาตั้งแต่เริ่ม มีเรื่องราวที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาในช่วงแรก แต่เมื่อเข้าสู่ซีรีส์วัยเยาว์เนื้อหา MV เพลงของ BTS ก็มีความลึกซึ้งมากขึ้น เปิดโอกาสให้อาร์มี่ได้มีส่วนร่วมในการตีความเนื้อหาใน MV แต่ละตัว ซึ่งนอกจาก MV ตัวเดียวจบอย่าง Spring Day แล้ว MV ที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันก็มีความพิเศษ นั่นคือมีการเชื่อมต่อกันทำให้อาร์มี่ต้องกลับไปย้อนดู MV ทุกครั้งเมื่อมีตัวใหม่ๆออกมา กลายเป็นการขยายจักรวาลเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าสนใจไปในตัว อีกส่วนก็คือตัวเพลง ซึ่งพูดได้ว่านี่เป็นสิ่งที่แทนตัวตนของสมาชิก BTS ได้ดีที่สุด ด้วยความที่สมาชิกทุกคนสามารถทำเพลงได้ จึงได้มีผลงานที่น่าจดจำมากมายที่คงมาพูดในนี้ก็ไม่มีทางหมด แต่ในวันนี้ผมจะขอมายกตัวอย่าง และเจาะลึกซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดนั่นคือ Cypher เรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นในสมัยที่วงยังเพิ่งเดบิวต์ได้ไม่นาน สองสมาชิกอย่าง RM และชูก้าได้มีโอกาสร่วมอัดรายการวิทยุรายการหนึ่งกับศิลปินแรปเปอร์ใต้ดินมากมาย ซึ่งมันก็เป็นงานที่เหมาะสมกับ 2 คนนี้เป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่ผมได้เล่าไปใน part แรก ทั้งสองคนนี้เองก็เคยเป็นแรปเปอร์ใต้ดินมาก่อนเช่นกัน แต่แล้วในงานนั้นก็มีแรปเปอร์อีกคนนามสมมติว่า B ได้วิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองคนอย่างรุนแรง เพียงเพราะว่าพวกเขาเป็นไอดอลเท่านั้น กลายเป็นว่าจู่ๆพวกเขาก็โดนดูถูกเพียงแค่สถานะที่ต่างกัน จากคนที่น่าจะมีรสนิยมที่ใกล้เคียงกับพวกเขามากที่สุด ในวันนั้นทั้งสองคนได้แต่ตอบคำถามและทนกับการดูถูกของแรปเปอร์คนนี้อย่างใจเย็น ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะที่ว่าตัวบังชีฮยอกเองยังออกมาพูดถึงความไม่เป็นมืออาชีพของชายคนนี้ แต่สำหรับ BTS แล้ว สถานที่ที่พวกเขาจะระบายทุกอย่างออกมา ก็ควรจะเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือเพลง หรือในที่นี้คือ Diss Track อย่าง Cypher ทั้ง 4 part นั่นเอง นี่คือเพลงที่แรปไลน์ทั้ง 3 คนใช้ในการระบายสิ่งต่างๆที่เคยเจอ ซึ่งทุกคนก็ใส่อย่างเต็มที่โดยเฉพาะชูก้าที่ได้จัดใส่ในบีคนนี้อย่างเต็มๆใน 2 part แรก
니들이 씹고 물어 뜯어도 난 매매 못해. 힙합 꼰대들 목에 힘 들어간 것 좀 네가 지하에서 no 대 BTS 지상에서 no 내
ก่อนที่ใน part 3 เขาจะยอมรับอย่างภาคภูมิใจว่าเขาคือมาตรฐานใหม่ของ K-POP เขาภูมิใจที่ได้กลายมาเป็นไอดอลและต่อจากนี้จะไม่มีใครมาดูถูกเขาได้อีก
이름은 건더기 새끼의 세는 폭풍 기사대기 첩첩첩
ก่อนที่ part 4 ที่ปล่อยมาในช่วงที่วงกำลังขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการ จะเป็นการปล่อยวางจากอดีตเพราะเขายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องประสบความสำเร็จต่อจากนี้ และปิดท้ายด้วยคำอวยพร ขอให้คนที่เคยดูถูกเขาไว้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอีกด้วย
야 계속 그렇게 살아줘 적당하게. 미안한데 앞으로 난 더 벌 건데 지켜봐줘 부디 제발 건강하게. 에이.
หลังจากผ่านไปหลายปี ในที่สุด B ก็ได้ออกมาขอโทษ BTS อย่างเป็นทางการในปี 2019 ซึ่งในตอนนั้นทั้ง RM และชูก้าอาจจะลืมเขาไปแล้วก็เป็นได้ จากทั้งหมดนี้ เพลงจึงกลายเป็นสิ่งที่ BTS สื่อสารกับแฟนๆ ได้ดีที่สุด และมันอาจจะกลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พวกเขาได้เข้าไปอยู่ในใจผู้คนมากมายขนาดนี้ ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่พวกเราทุกคนได้เห็นพัฒนาการจากเด็ก high school หัวขบถมาถึงก้าวแรกสู่ความเป็นผู้ใหญ่ มันคือการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่แข็งแรงและมั่นคง แต่การเดินทางของ BTS ก็ไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะจากนี้ไปยังมี stage ใหญ่ที่แท้จริงรอท้าทายพวกเขาอยู่ นั่นก็คือเวทีระดับโลกนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน part หน้าครับ